เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบอมพามาเบิ่งเนาะ โครงการโครงการนั้น โอ้โหทุกคนครับ มาเบิ่งภาพนี้ครับท่านผู้ชมนะ ตอนหน้าบอ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนตอนนี้บอมก็ได้ยืนอยู่ที่อ่า ถนนอ่า พระรามสี่เนาะทุกคนก็มุ่งหน้าไปจะเป็นอ่าสีลมนะทุกคนนะเนาะตอนนี้บอมมาอัปเดตอ่าโครงการวัน bangkok นะท่านผู้ชมนะเขาจะเปิดอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะท่านผู้ชมนะน่าจะถึงยี่สิบเก้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนะ มาดูอ่าบริเวณย่านนี้ครับท่านผู้ชมนะป๊าดมองไปแล้วก็มีแต่ความเจริญเด้อท่านผู้ชมครับเบิ่งครับบรรยากาศล่าสุดนะ อันนี้ข้างขวาของมองก็จะเป็นอ่าวัน bangkok นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เพิ่นก็เร่งปรับปรุงเนาะเอาต้นไม้มาใส่ใกล้จะเสร็จแล้วท่านผู้ชมเนาะก็จะน่าจะเปิดอ่า เวลา วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนี่ครับประมาณนี้เนาะนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็จะเร่งปรับปรุงนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เอาต้นไม้มาลงแล้วครับผม บรรยากาศถือว่าสวยงามมากนะท่านผู้ชมนะถ้าแบบเขาเปิดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ อันนี้คืออ่าคือโครงการวัน bangkok นะระดับแสนล้านนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับดู ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งด้านบนนะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามมากๆครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็จะเร่งปรับปรุงแล้วก็ ให้เสร็จทัน วันที่ยี่สิบ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบแปดนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเปิดสายบริการเนาะวันนี้เพิ่งมาวันที่ ยี่สิบกว่าเองนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เพิ่นก็ตกแต่งเนาะ เต็มไปด้วยต้นไม้นะท่านผู้ชมนะ ป๊าดมองเห็นแล้วเนาะก็เชื่อว่า สวยงามอีกแบบหนึ่งครับท่านผู้ชมนะอันนี้คือแบบโครงการระดับแสนล้านนะทุกคนนะ นี่ก็คืออ่าวัน bangkok เนาะเดินมาจากปูนครับ ป๊าด สวยงามมากๆครับผม นี่คือแบบเพิ่นเร่งปรับปรุงนะท่านผู้ชมเนาะ พนักงานเจ้าหน้าที่มันก็เร่งเอาต้นไม้ปรับปรุงให้ เสร็จเร็วที่สุดนะท่านผู้ชมนะ ในว่าผมก็ยืนอยู่รอบนอกนะท่านผู้ชมครับ ไม่ได้กล้าไม่เข้าไปนะเพราะว่าวันนี้ปิดครับผม นี่ก็คือแบบ โน่นครับสวยงามมากๆนะนี่ก็คือแบบ อ่าเอาต้นไม้มาลงนะท่านผู้ชมนะ อือหือจัดได้สวยงามมากๆครับผม เดี๋ยวอ่าถ้ามีโอกาสหรือว่านั้นเนาะเดี๋ยวบอมจะมาอัปเดตท่านผู้ชมวันนี้ปิดเนาะปิดให้บริการนะวันนี้นะ คือแบบอ่าสวยงามมากๆครับผม อันนี้คือแบบอ่าโครงการอ่าวัน bangkok นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวบอมสมุม ภาพสูงให้ป๊อดครับพี่น้อง อันนี้บ่เมืองไทยครับผมนะ ไม่เน้นพูดแต่เน้นทำนะ สวยมากๆครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหดูครับ นี่แหละครับเศรษฐกิจเมืองไทยนะครับหมายว่าเศรษฐกิจเมืองไทยไม่ดี ดูนี้ก็เข้าใจแล้วนะท่านผู้ชมนะดูบรรยากาศในนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมนะ มองจากโน่นครับผม โอ้โหสวยครับมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะดูครับ นี่คือแบบเป็นคนต้นไม้มาแบบลงอย่างรวดเร็วนะท่านผู้ชมนะ คือแบบให้เปิดท่านเนาะ มองว่าโป๊ด ข้างหน้าก็จะเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะท่านผู้ชมนะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บอมมาอัปเดตนะครับอันนี้ก็คือแบบเสร็จบริการแล้วนะทุกคนนะ ก็ยังเหลืออีก เล็กน้อยเนาะ นี่คือแบบเสร็จเป็นบางส่วนนะท่านผู้ชมนะก็มีแต่ต้นไม้ครับผม ว้าวดูครับ ความยิ่งใหญ่อลังการนะครับวัน bangkok นะแบบเป็นป้ายแบบ นี่เลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห อยากจะขึ้นไปเนาะแต่ วันนี้เข้าปิดนะครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปครับดูบรรยากาศนะคุณเนาะ มีแต่แบบเมืองไทยเนี่ยแบบว่า เพิ่นจะเน้นต้นไม้นะทุกคนน่าจะบ่เน้นตัดเนาะแต่เน้นปลูกนะท่านผู้ชมนะ บริเวณนี้เนาะเพิ่นก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ท่านผู้ชมตอนนี้นะ พนักงานเพิ่นก็เร่งอย่างรวดเร็วครับ สวยงามมากๆครับผมโอ้เสร็จเลยปะเดี๋ยวหม่อมจะพามาดูด้านแบบใกล้ๆดีครับ ย่านนี้ถือว่าเจริญมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ ที่บอมพามาเด็กคือแบบอันนี้ก็สามารถเข้าไปได้ครับคนเนาะ นี่ก็ถนนสีลมเนาะสะพานไทยเบลเยียมมาท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นข้างในเนาะ บรรยากาศก็เร่งรีบนะท่านผู้ชมครับ สวยงามมากๆครับ โอ้โหครับ โอ้นี่ก็พาดูรอบนอกก่อนเนาะ เดี๋ยววันเปิดจริงเดี๋ยวจะพามาดูนะครับวันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบแปดนะท่านผู้ชมนะ ถ้ามีเวลาเราจะพามานะครับ เป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบอมพามาเบิ่งเนาะ โครงโครงการนั้น อภิมหาเศรษฐีเนาะวัสานะครับโครงการคือแบบใหญ่มากๆนะคนเนาะอันนี้คือการแบบ วัน bangkok นะท่านผู้ชมนะแบบโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมาก ใครที่พูดบอกอ่าประเทศไทยเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ คิดอ่าพูดผิด พูดใหม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าคนที่อ่าอยู่เมืองไทยคือจังบอมเนี่ยคือแบบอันนี้คือแบบเห็นทีแบบด้วยตาและความจริงรีหลอได้ท่านผู้ชมเนาะ นี่คือแบบความจริงนะท่านผู้ชมนะใครว่าประเทศไทยเศรษฐกิจบ่ดีคิดผิดคิดใหม่นะท่านผู้ชมครับ ถ้าเศรษฐกิจบ่ดีเพิ่นจะสร้าง โครงการ ใหญ่ขนาดนี้ไหมครับท่านผู้ชมนะคือแบบใหญ่มากๆครับ ใครแบบอ่าไม่เคยเห็นก็ดูตามวิดีโอของอ้อมได้นะครับดูครับ ในโครงการคือแบบใหญ่มากๆจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ป๊าดหมออ้อมเห็นแล้วก็ถือว่า อึ้งเลยนะท่านผู้ชมนะเพิ่นเห็นได้จังไดท่านผู้ชมนะเป็นประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็ เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับผมนะตอนนี้หมออ้อมก็ได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วเนาะ หมออ้อมย่างมาทั้งพุ่นครับผมเนาะมาอัปเดตมุมนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเมืองไทยเนี่ยเพิ่นพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหถ้าแบบเสร็จสมบูรณ์นะอ้อมก็จะได้รีบมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่าข้างในตรง โครงการวัน bangkok ในเป็นจังไหนครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคน อ้อมบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะท่านผู้ชมนะไป พาไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้โหภาพนี้นะท่านผู้ชมนะ เป็นตึกที่แบบอ่ายิ่งใหญ่มากๆนะท่านผู้ชมสูง โอ้ครับดูครับ นี่คือโครงการวัน bangkok นะทุกคนนะกี่ตึกเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆครับผมเนาะโอ้ครับ โอ้ยสวยงามครับพี่น้องครับ อยากให้คนทั้งบ้านได้เห็นว่า เมืองไทยในผลพัฒนาแบบบ่หยุดบ่หย่อนเลยนะครับแบบ ว่าแบบ อธิบายบ่ถูกนะท่านผู้ชมเนาะประเทศที่เพิ่นพัฒนาคือแบบนี้เลยครับมีแต่โครงการแบบใหญ่ๆเนาะแสนล้านขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะในโครงการแบบอ่า สุดสุดๆมากครับท่านผู้ชมบ้าดมองเห็นแล้วก็ซื้อแบบ ว้าวกับประเทศไทยหรือว่าดีใจกับบ้านเมืองพนอทีพัฒนาหรือว่ามีโครงการที่แบบใหญ่มากขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ เนาะ ส่วนมากจะอาจะมีรถไฟใต้ดินนะท่านผู้ชมนี่ก็เพิ่นจะเปิดอ่าจันทร์ถึงศุกร์นะท่านผู้ชมเนาะจะให้อ่าเขาไปชมได้แต่ว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะไม่ได้เปิดนะท่านผู้ชมนะ มอมุ่งหน้ามาแต่พูนครับผมผู้เนาะ ผมไม่เห็นชมวิวที่บรรยากาศดีๆเนาะ โอ้โหทุกคนครับ มาเบิ่งภาพนี่ครับท่านผู้ชมนะ ตอนหน้ามอมผ้าเขาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะยอดมาเบิ่งภาพนี้ไกลๆมองไปกับชื่อว่า มีแต่ความเจริญนะครับ เจริญมากๆนะท่านผู้ชมนะตรงตึกเพิ่นจะอ่ามีจะจะมีสวนหย่อมหรือว่าจะมีต้นไม้นะท่านผู้ชมนะ ก็คือเพิ่นเนี่ย ปลูกไว้แบบรักษาสิ่งแวดล้อมจริงๆนะทุกคนนะ อันนี้คือโครงการที่แบบใหญ่และ กำลังสร้างนะแต่คนน่าจะเสร็จอ่า ปีหกห้าหรือเปล่าท่านผู้ชมนะ ปีสองพันยี่สิบสี่ปีสองพันยี่สิบห้าหรือเปล่านะทุกคนน่าจะเสร็จหรือว่าปีสองพันยี่สิบหกนะทุกคนนะ คือแบบใหญ่มากๆครับดูครับในโครงการอ่าวัน bangkok นะทุกคนนะอาร์ตครับ เสียดายบอมไม่ได้เข้าไปนะท่านผู้ชมเนาะถ้าบอมแบบได้เข้าไปเนี่ยคือแบบ สุดยอดมากๆนะท่านผู้ชมนะ ติดกับถนนพระรามสี่นะมุ่งหน้าไปคลองเตยนะทุกคนเนาะ โอ้ จะอ่าซิดซิดซ้ายก็จะเป็นอ่าถนนอ่าเพลินจิตหรือว่าถนนวิทยุเนาะเรียกง่ายๆนะครับผมนะ นี่แหละเนาะมอมผ้ามาเบิ่ง ผ้ามาชมเนาะแต่ว่าเสียดายเพิ่นจะบ่ได้เปิดให้เขาเนาะเพิ่นจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ มีแต่โครงการใหญ่เนาะซอนครับสอนสอนเลยครับสอนบ้าน เมืองเพิ่นครับผมนะ ตาดครับผมนะไปเดี๋ยวสิพามุ่งไปหนาเนาะ ง่ายไปเบิ่งมุมนี้ครับท่านผู้ชมนะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนตอนนี้กันกำลัง ก่อสร้างนะครับทุกคนนะนี่เนาะ มุ่งหน้าไปมองก็จะเป็นอ่าสีลมนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหครับดูครับ นี่คือถนนเมืองไทยนะทุกคนนะ อ๋อสวยงามมากๆครับดู บรรยากาศร้อนๆเลย <laughs> เมื่อหน้าฝนจะตกนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ ก็สุดยอดมากๆครับเนาะ ข้างหน้าของมอมก็ กำลังจะเสร็จนะโครงการนะไม่รู้ว่าชื่อโครงการอะไรเดี๋ยวมอมจะพาไปผ่านผู้ชมไปเบิ่งงาน มองไปใกล้ก็จะเป็นอ่าสถานีรถไฟฟ้านะครับเนาะนะ โอ้ครับสุดยอดมากๆนะตรงเกาะกลางถนนก็จะ ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดแล้วครับผมนะสวยงามครับ มอมกับวันย่ายจะบอกคอยถูกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ป้าตัว มาดูเมืองนี้ครับ นี่คือแบบ มองไกลๆคือว่าเด่นนะท่านผู้ชมนะมองจากอ่า สวนเบญจกิติก็เห็นนะทุกคนนะตรงที่อาโศกเนาะ มองเห็นเลยท่านผู้ชม โครงการวัน bangkok นะท่านผู้ชมนะ คือแบบ อีกสิบปีอีก ห้าปีถึงสิบปีนี้ประเทศไทย มองบอกเลยว่าเป็นประเทศที่ เจริญได้เร็วที่สุดนะท่านผู้ชมนะสำหรับมอมนะครับแต่ว่าความคิดคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเป็นจังไงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับความคิดมอมที่มาอยู่เมืองไทยสิบกว่าปีเนาะ มอมเห็นการเปลี่ยนแปลงของเมืองไทยที่ว่ารวดเร็วและทันใจมากๆนะท่านผู้ชมนะ บ่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่ๆนู่นนี่เนาะมอมก็ เห็นมาแล้วแป๊บเดียวก็เสร็จนะทุกคนนะเมื่อกี้ประมาณ สองสาม ปีก็ได้ใช้บริการแล้วนะสำหรับรถรถไฟฟ้าโครงการห้างสรรพสินค้าหรือว่า โรงแรมอะไรนะทุกคนที่เห็นเนาะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไอจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะจะเป็นบอกกินคลิปยาวถ่ายแบบเปิดให้บริการแล้วบอกว่าจะได้มาถ่ายอัปเดตบรรยากาศเนาะหน้าห้าง วัน bangkok นะท่านผู้ชมนะคลิปนี้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปแล้วนะครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ